กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมต้านลาดบังนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Garena ROV ครับผม เกมนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วนะครับ เดือนนี้ก็จะมี skin ใหม่เข้ามาครับผม จะเรียกว่าใหม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะมันมาครั้งที่ 2 แล้ว เป็น skin นาคอสอนิเมะครับผม ไปรับชมกันครับผม จะอยู่ตรงกิจกรรมหรือก็ร้านค้าก็ได้นะครับผมเรากดตรงไหนก็ได้ครับ ผมเลยเลือกกดร้านค้าครับผม
こんなもんか。
เอฟเฟกต์ skill นี่คือสวยงามมากครับ ผมเตรียมคูปองมาทั้งหมด 4,297 คูปองครับ เราจะมาลุ้นกันครับผมว่าเราจะหมดกี่คูปอง ก็จะมีเราต้องได้ที่ 1 นะครับชิงอันดับที่ 1 1 2 3 ครับผม ถ้าเราได้ที่ 1 ก็คือเราได้นาคอส 100%ครับ แล้วจะมีของรางวัลตามขั้นไปครับผม ไปเลยครับ ครั้งที่ 1 คือภาพแบบกระตุกมากครับ เครื่องร้อนตอนนี้ เวลาก็ประมาณบ่าย 2ครับผมที่อัดคลิปอยู่ เครื่องร้อนมาก ครั้งแรกไม่ได้ครับผม แต่ก็ได้ชิ้นส่วนอะไหล่มาแทนครับ ครั้งต่อไปเลยครับผม ภาพดีเลย์ครับ อันดับที่ 3 ครับผม ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง แล้วก็ได้เอนโซมาครับ เป็นของแถม ครั้งต่อไปครับผม 290 คูปอง ไปเลยครับ อันดับที่ 5 ครับผม พวกเหรียญตานี้ก็สามารถแลกได้นะครับ ครั้งต่อไปครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเครื่องมันร้อนก็เลยภาพมันไม่ค่อยขยับครับผม ครั้งต่อไปครับ อันดับที่ 2 ครับผม ใกล้เคียงอันดับ 1 ครับ แล้วเราก็ได้ของแถมมาอีกหนึ่งครับผม skin mage ตัวน้ำแข็งครับ ต่อไปครับผม อันดับที่ 18 ครับผม ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเลยครับผม อันดับที่9ครับ ใกล้เคียงอยู่ครับผมแล้วก็ได้อะไหล่ชิ้นส่วนมาครับ ต้องหาครบ5ชิ้นส่วนนะครับผม อันดับที่3ครับ ได้โอมามาครับผม เป็นของแถมครับ ครั้งต่อไปครับผม อันดับที่2ครับผมใกล้เคียงอีกแล้วครับ ได้ skin นาตย่ามาครับผม ต่อไปเลยครับ รอบนี้อันดับที่2ครับผม ใกล้เคียงอีกแล้วครับแล้วก็ได้ skin บัตเตอร์ฟลายมาครับ แล้วก็เหรียญตรงนี้นะครับเอามาแลกได้ครับผม ก็มี skin ตัวละครครับแวนเฮลซิง ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันครับผมเพราะมันเท่ อันนี้เราก็สามารถแลกชิ้นส่วนได้นะครับ ต่อไปก็เหลืออีกชิ้นสุดท้ายครับผมกับคูปอง 1,500 คูปองกับชิ้นสุดท้ายครับผม เรามาลุ้นกันครับว่ามันมาหรือเปล่า ลูกแก้วมา20ลูกครับผมยังไม่มาครับ คือเครื่องร้อนแล้วมันกระตุกมากครับผม อันดับที่5ครับ ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยครับผม คือเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งครับ เผื่อมีให้แลกอีกครับผมไม่มีแล้วครับ ก็คือเราต้องสุ่มให้หายครบครับผม อันสุดท้าย ออกยากมากครับ เหลืออีก900คูปองครับผม มีโอกาส3ครั้งครับ กดเลยครับผม อันดับที่27ครับผม ต่อไปเลยครับ อันดับที่2ครับ ใกล้เคียงอันดับ1อันดับ1ไม่ออกเลยครับผม แล้วเราก็ได้ skin ยอนมาครับผมเป็นของแถมมีแล้วครับ เรามีเหรียญตาเราสามารถแลกได้นะครับผมว่าจะแลกอะไรก็ได้ ผมก็จะแลก10ใบครับผม250เหรียญ เพื่อสุ่ม อันดับ25ครับผม ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ครับ ผมจะแลกรอบหนึ่งครับผม รอบนี้ อันดับที่17ครับผม และโอกาสครั้งสุดท้ายครับจะออกหรือเปล่า 4,000 คูปองจะออกหรือเปล่าครับผมรอบนี้ อันดับที่3ครับไม่ออกครับผม 4,000 คูปองไม่ออกครับผมขอตัวไปเติมคูปองอีกแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็เติมคูปองมาเรียบร้อยแล้วครับ 2,000 คูปอง เราจะหมุนต่อครับผมรอบนี้ มันต้องมาแล้วครับผม 2,000 คูปองสุดท้าย ต้องมาแล้วครับ อันดับที่4ครับผม ใกล้เคียงครับใกล้เคียง อันดับที่13ครับ ใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับผม อีกครั้งครับ เรียบร้อยครับผมอันดับที่1มาแล้วครับ เราเสียคูปองไปทั้งหมด ประมาณ 4,900 คูปองครับเกือบ 5,000 ครับผม แต่ก็โชคดีครับผม เราเหลือเหรียญเราก็จะมาแลกนะครับผม skill ของนาคอส ก็จะมีผมก็จะเลือกแวนนะครับ เลือกแวนมา แล้วก็ตัวพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากได้ครับผมผมจะเป็นแลก ลูกแก้วแทนครับ แลกให้หมดเลยครับผม กิจกรรมรอบนี้ผมว่าคุ้มมากครับผม เราได้มาลูกแก้ว100ลูก แล้วก็ท่าทางนาคอสโอมา เอนโซ ยอนครับผมแล้วก็ บัตเตอร์ไฟแวนนาตาย่า นาคอสอนิเมะแล้วก็ เมน้ำแข็งครับผม
アレス、みんなやっちまえ。余裕だ。
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。アレス、行くぞ。アレス、行くぞ。
4,900 คูปองได้มาเยอะอยู่ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ